สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะพัดจะมาแนะนำอุปกรณ์นะคะ เรียกว่ารีวิวดีกว่าค่ะ อุปกรณ์สำหรับคนที่อยาก เอ่อ ถักหมวกไหมพรม หรือว่าผ้าพันคอไหมพรมนะคะ แต่ไม่ถนัด เอ่อ การใช้โครเชต์เนาะ พัดก็เลยจะแนะนำสองตัวนี้ค่ะ คือพัดไปเจอมาจากร้าน DAISO นะคะ สองตัวนี้ราคา หกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ คือใน ในด้านในเนี่ยค่ะ มันก็จะมีตัวที่ทำนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตัวที่แบบ เวลานั้นเขาจะใช้คล้องห่วงนะคะ ค่ะ อันนี้ อืม เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอันนี้นะคะ จะเป็นอุปกรณ์ถักไหมพรมทรงตรงนะคะ นี่ค่ะ ราคา หกสิบ บาท confirm ค่ะ ที่ร้าน DAISO นะ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะว่า เอ้ย วัสดุข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้พัดยังไม่ได้แกะเลยนะ แต่ว่าแต่ก่อนนี้พัดเคยมีที่มันเป็นแบบตะปูอะค่ะ อือหือ แต่รู้สึกว่า เออ เอ่อ การที่เราใช้พลาสติกแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ เอ่อ พกพาง่าย น้ำหนักเบานะ จะทำที่ไหนก็ ก็ทำได้นะ นี่ นี่ ตัวด้านใน นี่ พลาสติก ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะ แต่ว่าพัดว่ามันเป็นพลาสติกที่ดีมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ ดูงานดีมากนะคะ ตัวนี้ที่ให้มาก็ ก็ดีงามนะ น้ำหนักก็เบาด้วยค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงพัดจะมา เอ่อ สาธิตการทำนะคะ มาสอนทำผ้าพันคอจาก เอ่อ อุปกรณ์ตัวนี้ต่อไปนะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็เพื่อนๆก็ฝากติดตามรอชมได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นตัวสำหรับนี่ค่ะ ถักหมวกนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันเลย อันนี้ อันนี้เขา อ่า ถ้าในชื่อเต็มๆ เขาจะเขียนว่า เซตอุปกรณ์ถักหมวกไหมพรมนะคะ สิบเก้าคูณสามคูณสี่คูณสามจุดห้า ซมนะ ราคา หกสิบ บาท เช่นเดิม เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ มัน เอ่อ ลักษณะค่ะ มันจะมีเหมือนทำได้สองไซส์ในหนึ่งเดียวนะ เนี่ยค่ะ มันจะมีสามกับสี่ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าสามมันจะใช้แค่สามอันใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นหมวกใบใหญ่ก็เพิ่มตัวนี้เข้าไปนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย มันค่อนข้างแน่นหนานิดนึงนะ โอเค นี่นี่เขาให้แกะตรงนี้ ว้ายขาด โอเค ไม่เป็นไร ขออนุญาตฉีกไปเลยนะ โอเค ได้แล้ว อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้ มาเพิ่มให้นะ เหมือนกัน โอเค นี่ ถามว่าแกะได้ไหม แกะได้นะคะ ถามว่าแกะยังไง นี่ค่ะเพื่อนๆ ดึงนะคะ ดึงออกมาอย่างนี้ ค่อนข้าง นี่ มันจะดึงแบบนี้นะคะ เราก็ อันนี้เนี่ยค่ะ มันเป็นสามส่วนแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำให้มันไซส์เล็กลง เพื่อนๆก็ดึงนะคะ นี่ แล้วก็นำตัวนี้เข้ามาต่อกันนะคะ โอเค นี่ ก็จะเป็นไซส์ที่เล็กลงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครจะทำหมวกไซส์ใหญ่ก็ต่อเป็นสี่ชิ้นนะ นี่ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวสำหรับทั้งหมวกและผ้าพันคอนะ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็รอติดตามคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวพัดจะมาแบ่งปันวิธีทำหมวกไหมพรม แล้วก็ผ้าพันคอไหมพรมง่ายๆ โดยใช้อุปกรณ์สองตัวนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปรีวิวในวันนี้นะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่องพัดไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ